ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เป็น เอาไว้นั่งพักร่มนะครับ ก็ บรรยากาศในสวนนะครับ ในสระนี้ก็จะมีปลาอยู่นะครับ เลี้ยงปลาไว้นะครับ แต่เดี๋ยววันหลังผมจะ มาหว่านอาหารให้ดูนะครับปลาในบ่อนี้นะครับ ก็ใช้น้ำด้วยแล้วก็ เลี้ยงปลาด้วยนะครับ รอบๆก็จะมีต้นมะพร้าว นะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น ต้นทุเรียนนะครับ ยังไม่ได้วางระบบน้ำนะครับ ใช้สายยางรดเอา ตอนนี้นะครับ อุ้ย น้ำล้นละ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ในแปลงก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับในแปลง เกษตรตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นต้นทุเรียนครับ บริเวณรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆ FC ไก่ชนนะครับเดี๋ยวผมจะลงแบ่งในไลน์กลุ่มนะครับก็ เพื่อนๆที่สนใจสายพันธุ์ไก่ชนนะครับก็เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เข้าไปในกลุ่มนะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับเพื่อนๆ FC ไก่ชนนะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ให้นะครับใต้คอมเมนต์ สำหรับวันนี้ก็ พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ